ตาย
ให้มันน้องอีกตัวหนึ่ง
ไปใกล้ๆมี
โอ้กูตายโอ้ยใกล้ๆเอ้าโหตะคำโอ้โห ตะบานยิงไม่ได้เลยเหรอครับ
ล็อก ขอบคุณผู้สนับสนุนมอสเบอร์เกอร์จะอยู่โซนไหนของกรุงเทพก็อร่อยกับมอสเบอร์เกอร์ได้ทุกที่ทุกเวลาทั้ง 17 สาขาทั่วกรุงเทพที่พร้อมเสิร์ฟเบอร์เกอร์สไตล์ญี่ปุ่นร้อนๆเบอร์เกอร์อันดับหนึ่งจากญี่ปุ่น
เห็นตัวหนึ่งเนี่ยใต้ตีน
ตัวเดิมเลยว่ะ
กดยุกกดจัดไลค์กดแชร์แล้วกด support แทน
สรุปรถดาเซียผมไปจบที่16,000อะพี่โก้
เออ ใช่เหรอ โอ้เกิน แต่ว่าพี่ว่าคุ้มกว่าเสื้อนะเอาจริงอะ
แต่คุ้ม
แต่ต้องดูว่าจะได้ใช้หรือเปล่าถ้าซีถ้ารถกอริลล่ามา ต้องซ้อมประเทศลาวครับ
รถก็ซิล่ามันเป็นรถไอ้นี่ไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยกดแยกให้ผมด้วยดิผมจะไปตัดรถกับไข่ดาว
แยกละแยกละ
Watch out!
ผมจะไปดูรถไข่ดาว
ไปพี่ฝานฟ้า
เดี๋ยวผมลง
แต่มอไซค์แหลม
เหลืองนะ
หกหลังนะ เดี๋ยวผมลงหกหลังนะ
ผมฟาร์มแหลมเอง
ไปเฟอร์รี่ว่ะ
ไข่ดาวไม่มีรถเลย
ช่วงนี้พี่โก้ดีจัดเหมือนเล่นเน้นคอนเทนต์
รถข้างหน้ารถตี
เฮ้ยมีรถนั่นน่ะไอ้เหี้ยทะลึ่งบ้องนะจะมา
กำลังไปมาร์ค
สองคนสองคนสองคนนะสองคน
ปั๊มเนี่ย
เอาปะ
สองคนเอาปะ
เอาดิเอาดิ
เอาดิเอาดิเอาดิ
2-4 จะแพ้ได้ไงล่ะ
สองคนผมซูมไปละจัดไปผมเอา UMP มาด้วยพร้อม
เหมือนมันเลยไปอ่ะ
จะไปจอดข้างบ้านข้างหน้าปะ
เออเหมือนมันเลย
เอาไม่ใช่งั้นเอ้ยเดี๋ยวผมเอา buggy เก็บก่อนงั้นเดี๋ยวผมเจาะ
เดี๋ยวผมไปเอา buggy คันเจอคันใหม่
ไปไหนแล้ววะ
เอ้ย
เก่งระวังนะ
เฮ้ยมาจอดบ้านพี่อยู่บ้านอยู่บ้านอยู่บ้านอยู่
มันเลยไปนะ
บ้านไหน
บ้าน
Marked a location.
อ๋อ
มาใครแล้วมาใครแล้ว
ตรงนั้นอ่ะใช่
ผมเจาะเอ้ยไม่ต้องเจาะยางรถหรอก
อยู่ชั้นสามเห็นปะผมยังไม่ยิงนะผมยิงได้นะ
พี่ยิงไปแล้ววะโทษที
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ มีแค่สองตัวข้างล่างเจ็บ
ตีจะตีเอาปะล่ะถ้าสองตัว
ดีดิไปอ้อมดิเดี๋ยวพี่อยู่นี่เอง
เอาดิเอาดิ
เดี๋ยวผมไปอ้อมบ้านเห็ดให้นะ
อืมตะบานไม่ต้องอ้อมตะบานอยู่กับพี่
ได้งั้นเดี๋ยวผมบนเขาให้
มามา
บ้านเห็ดนะโอเค
อ่า
เตรียมรถไว้ก่อน
เดี๋ยวเปิดน็อกแล้วทิ่มเลยพี่อย่างเงี้ย
เออ ตะบานส่องบนเขานี้ให้หน่อยดิ
Watch out!
เดี๋ยวพี่ส่องเองเดี๋ยวพี่ขึ้นไปบนนั้นดีกว่า ไม่มีว่ะ
มันสโมกพี่
มันไหนวะเนี่ย
ไอ้เหี้ย
ยังไม่เห็นชั้นสองตัวหนึ่งพี่เก่ง
เฮ้ยพี่ขับขึ้นไปด้านบนตะบานล็อกให้หน่อย
อุ้ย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  แป๊บนึงพี่
ปั๊มยาปั๊มยาให้เรียบร้อย
ยังไม่ได้วอร์มด้วยกูจะยิงโดนเมื่อวานเนี้ย
ชั้นสามแล้วพี่เก่งขึ้นอยู่ตรงบันได
โอ้ไม่ RDP ยิงอย่างผม พร้อม
ล็อกไว้ล็อกไว้ล็อกไว้
มา
บันไดตรงนี้พี่บันไดตรงนี้
Marked a location.
ชั้นสามไม่เห็นวะ
มันเอาประตูปิดพี่
มันน่าจะอยู่ข้างใน
ชั้นสองแล้วลงมาแล้วหาอีกตัวหนึ่งไม่เจอนะพี่เหมือนจะอยู่ในห้องน้ำ
เดี๋ยวรอถ้าเปิด
Watch out!
นี้หรือเปล่าไม่รู้นะ
มีสิทธิ์มันเดินอยู่ข้างล่างอ่ะตอนแรกอ่ะ
เจอละวิ่งอยู่ชั้นสองตรงบันได
ใช่
พี่เห็นตัวเดียวงั้นห้องไอ้
มันอยู่นี่ตัว
กิว
Watch out!
หนึ่ง
เองเดาถูกว่ะ อยู่ในห้องน้ำแน่เลยอีกตัวหนึ่งทิ่มเลยไหมอย่างเงี้ย
เออ
รอเปิดน็อกก่อนดีที่สุดเว้ย
ตัวหนึ่งมันน่าจะเนียนเลย ได้พี่มันอยู่ในห้องน้ำจริงด้วย
โอเค
กิวยิงได้ปะ
ยังพี่ยังไม่เปิดยังไม่เปิด
มุมกิวยิงได้อะ
ผมชิดรถรอ
ล็อกล็อกล็อก
ไปตาบัส
เอาผมชนแล้ว
ตรงไหน
ล็อกเดี๋ยวผมล็อกให้ชั้นหนึ่ง
ตรงไหน
ได้ได้เลย
น็อกพี่เหลือชั้นสองเหลือชั้นสอง
มาเดี๋ยวพี่นอนล็อกชั้นสองให้
เฮ้ยชนกับผมมีคนดิ
คนนี้เก่งเก่งชนมุมพี่ล็อกได้หมดเลย
ชนแล้ว เก่ง
เก็บ ผมเน็ตไปเล่นนะแต่ผมเน็ตแป๊บ
เก่งโอเคเก่งเก่งเก่งเดินนำผมนะ
โอเคโอ
ถ้าจะ
เฮ้ย
เค
เอา
เราไม่
มันอยู่
เดี๋ยวผม
เล่น
เก่งนำ
เดินด้วย
ไม่เข้าอย่างเงี้ย
เดี๋ยวผมตาม
ไปตามมาตามมา
มามาตามมาตาม
ตาย
สวยสวย
ไป
อยากได้เฟอร์เอาแถวตรงเนี้ยมาฟ้าไป
เออรี่ไหมพี่ ได้บ้านนั้นก็สวยนะ
ได้หมดอ่ะเก่ง
ฮาโล่ 6.9-3
เอาเรารีบเข้าวงก่อนเดี๋ยวมันมีคน
ได้พี่
ซ้ายนี้ไม่เห็นเอาปะเอาซ้ายนี้ซ้ายนี้
เห็นปะซ้าย
ศาลาก็ดีนะพี่โก้หรือว่าเล่นยาก
เล่นนี่ก่อนก็ได้นะเออ
ไม่โดนตรงนู้นปะ
ได้ได้
ถ้าเล่นตรงนู้น
แต่วงมีสิทธิ์กลับมาตรงนี้อยู่อ่ะแม่งชอบกลับมาบ้านนี้ไม่รู้เป็นไร
เออไปอยู่หลังสองดิอยู่หลังสองอยู่หน้าสอง เดี๋ยวพี่ดูมุม
ได้ได้
ผมอยู่หน้าเนี่ย
เออพี่ดูมุมมาฟ้าให้
มีคนฟาร์มก็ได้
คอมเพลนนะตรงเนี้ย
ไปรถมา
รถมา
รถมา
เก่งเล่นเล่นเล่นพี่เก่งเล่นกับผมขวา
ตัวเดียวตัวเดียว
พี่เก่งน็อกพี่เก่งน็อก
น็อกน็อกน็อก
ขวาน็อกขวาน็อกพี่เก่ง
สวย
มีรถมาชนอีก
ขวาเหลือสองตัวหน้าผม
มาอีกตัว
กำเนิดผมกำเนิดให้
กำเนิดเลยมันอยู่หลังกำแพง
ตัวซ้ายตัวหนึ่งตัว
สวย
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
หมดหมดหมด
สวยสวยสวย เอ้ยนาตาบาสดูมุมขวายังไงวะเนี่ย
ผมเก็บรถอยู่ไงเมื่อกี้
อ๋อ
ได้มีรถมาจอดตรงนี้
Enemies ahead!
น็อกหนึ่ง รถขับข้างหลังเมื่อกี้มีเสียงดาเซีย
Watch out!
มันมาชุบก็ได้นะ
เนิ
Watch out!
นเนี้ย
อืมเห็นแล้วตาบาส ไปอยู่บนเขาเลยตาบาสตรงนี้รถคันหนึ่ง
Marked a location.
ให้ช่วยเรียกนะพี่ผมดูอีก
โอเค
มันสโมกมันสโมก
ทางเผื่อมันมาทิม
เดี๋ยวพี่อ้อมไปชุบให้
มันน่าจะชุบไม่ได้นะเพราะว่า
อ้อมไปให้
เอ้ยมันน้องอีกตัวหนึ่ง
เฮ้ยใกล้ๆมี
โอ้กูตาย โอ้ยใกล้ๆเอ้าโอ้โหตะคำโอ้โห ตะบาสยิงไม่ได้เลยเหรอครับ
ไม่ทันอ่ะดิ
ผมไม่เห็นตัวดิ
อืม
มันอยู่หน้าห้องน้ำเนี่ยมันพีคมาเนี่ย
ตะบาสยิงขวาดิ
Enemies ahead!
เออไม่ยิงเนินผมนึกว่าไอ้นี่ผมกุศาห์หลอกให้มันจะยืนยิงผมหน้าคอตะบาสว่ะแม่งเอ้ยผมคิดในใจคนเดียว
อ่า พี่โก้
ว่า
ผมขึ้นแจมได้ เนี่ย
Watch out!
ผมขึ้นไปหินนี้เนี่ยเอ้ยให้
อ่ะแจมเออไปหลัง
เดี๋ยวก็
มันแจมได้ตะบัสไป
โอเค
หลุมนี้เล่นได้นะพี่โก้มาร์คเหลือง
เออไม่เราไปเล่นตรงนี้ดีกว่า
สาวบางโพมันโก้จริงๆ
อ่ะมาฟ้าฮะ มา
ไปเล่นมาฟ้าดีกว่า
ได้
รอมูพร้อมกันก็ได้นะเผื่อเจอจะได้ไฟท์รอมูพร้อมโก้เนี่ย
กำลังจะออกแล้ว
ไป
รอไปพร้อมกันไป
เก็บของก่อนมั้ง
เจอจะได้ตีเลย
แหม
ไปเก็บ
ไม่มีรถใครมาวะเฮ้ยมีรถมาจอดซ้ายตะบัส
เอ้ยรถ เห็นแล้ว
ล็อก ตัวเดียวไปปิดเลย
งั้นผมเล่นตรงนี้ให้ได้นะพี่โก้
ไม่มารวมที่ตะบาสพี่จะไปเล่นหลังให้
มาแล้วเดี๋ยวบอก
น้อยอีกหนึ่ง ห้องน้ำ
เฮ้ยในเมืองมันเงียบจังวะ
มันมีตี้ยิงอยู่พี่
มีอยู่แถวเนี้ยเมื่อกี้เนี่ยแถวเนี้ยที่แรกมีเสียงปืน
Enemies ahead!
อยู่นี่ตัวหนึ่ง
หลุม mark เหลืองถ้าวงต่อไปกลางวงเข้าได้เหมือนจะ
Enemies ahead!
มาผมตัวหนึ่ง
เข้าได้นะพี่ เอารถปิดซ้ายปิดขวาน่าจะเล่นได้
ไม่เห็นอะ
หืมห้องน้ำน็อกดึงกันไม่ได้เนี่ย
เฮ้ยแต่บาสมีคนขับรถมาหน้าเนินแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้ว นี่เนิน นี้
Enemies ahead!
ทิม
ตัวเดียวตัวเดียว เดี๋ยวอยู่ใต้เนินอีก
เพื่อนอยู่นอกวงพี่
ละ
น็อกหนึ่ง
น็อกน็อก
เหลือตัวใกล้นะเหลือตัวใกล้เหลือ
นอกวงน็อกนะ
ตรงนี้น็อกป่ะตะ
ตัวใกล้
บัส
Watch out!
ยัง
ไม่น็อกไม่น็อกยัง
ตัวตรงผมยังอยู่พี่ตัวหนึ่ง
อันเดี๋ยวเอาวงปิดแล้วมาเก็บมันเลยนะ
โอเคโอเค
ได้ พี่บาสมาพี่
รอแป๊บพี่เนตให้พี่เนตให้ลูกนึง
โอเค รอพี่โก้เนี่ยเสร็จเดินไต่เลยนะ
ผมเนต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 เอ้ยไอ้เหี้ยเนตหลุดมือ
Enemies ahead!
โอเคผมรอ
รู้
ไม่ต้องทำก็ได้นะพี่มันตัวเดียวเดินไต่เลยก็ได้
เออมา
มา
มาดีมันไม่พี่เนตไว้เฉยๆ
ผมเดินแล้วนะ
หมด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 
นอกวงมียิงมานะพี่บาสตรงเนี้ย ระวัง
Watch out!
อ่าฮะ
ตัวเดียวตัวเดียว
เฮ้ยเฮียไหล
เดี๋ยวนึงเก็บกระสุนกัน
ตรงผมอยู่ได้นะไม่ต้องมูฟก็ได้นะพี่
เออ
ตรงรถเจ็บมากพี่บาสคันเนี้ย
โอ้พี่หลุมเยอะ เยอะ
Watch out!
เน็ตพี่เน็ตอยู่ มาตอนไหนวะเฮีย โอ้เฮียไม่น็อกด้วย
ของจริงอ่ะตีเนี่ยพี่
ผมไม่มีเน็ตแล้วนะ
กระสุนหมด
เอาเหลืออีกตัว ที่ขวาวิ่ง
มีพี่มีขวาอยู่ในน้ำ
น้ำเป็นบ้านนอนอยู่ตัว
ใกล้พี่ก็มี มีตัวหมอบอยู่นะพี่ซ้ายอ่ะที่แบบนอน
ดูอยู่ดูอยู่
ไปริมน้ำ
นั่นที่เดิมที่เดิม
ตรงที่พี่ยิงอ่ะริมน้ำตรงที่พี่ยิงมีตายอยู่ริมน้ำ
พี่โก้ผมต้องขยับเข้าวงไหมพี่
ขยับมาขยับมาทางนี้
ในน้ำซ้ายพี่ผมว่ามี
ขับลงน้ำไปก่อนก็ได้กิว
ตายอ่ะ
ไม่ต้องผมอยู่ในวงนะพี่
ห้องน้ำห้องน้ำ กิวสั่นรถสั่นรถ ล็อกหนึ่ง
รถจิ๊บน็อกแล้วเกลรถจิ๊บซ้ายน็อก รถจิ๊บที่ระเบิดอ่ะเห็นปะนั่นอ่ะตรงน้ำอ่ะน็อกหนึ่ง
ตรงนี้มีตัวหนึ่งนะพี่โก้
Watch out!
เองต้องซัดมันว่ะมันตัวเดียวเองมาซัดมันได้ปะ
เอาเลยนะดูล้อรถก่อน ได้ ไม่ได้ว่ะพี่ยางแตกแล้วสโมกก่อน
สโมกไฟได้ปะ ลองขวายิงนะเกล
มันจำไม่ได้พี่ระเบิดเป็นอะไรไม่รู้เลย
ไอ้
อุ้ย
พี่ว่า
เหี้ย
ไอ้ขวาสโมกพี่เนี่ยผมว่ามันน่าจะมีตัวหนึ่งนะเห็นขึ้นไม่หยุดเลย
เกมก็
มันน่าจะชุบอยู่
เออ
ผมหงุดหงิดว่ะพี่ระเบิดปลาไม่ได้
ตรงไหนน็อก
ซ้าย ซ้ายซ้าย
สู้สู้นะตายก่อน
ซ้ายนอก
ไม้โก้ขวาต้นไม้ ไม้ขวาระวัง
แป๊บนึง
และ นอนอยู่ตัวหนึ่ง
อยู่มีควันเปล่า
ผมอยู่ในสมองพี่โก้แล้วไม่มีแล้วพี่หมดแล้ว
มามามา ปั๊มยาไปปั๊มยาไป
เหลือตัวเดียว
หมดแล้วเหลือตัวเดียว
5 วิ5 วิ เสร็จแล้วพี่เสร็จแล้ว สวย
เอาตายเลย
เหลือตัวเดียว
เหลือแบบโลแล้วเนี่ย เกือบตายดีนะแม่งไม่จวดสโมกต่อถ้ามันจวดสโมกต่อพี่ตายไปแล้ว